สุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติกาลตอนที่สองร้อยยี่สิบถึงตอนที่สองร้อยยี่สิบเอ็ด วูชิงโหลเสนาบดีแห่งราชวงศ์ฉิน วูเซียงคราวนี้เจ้าทำให้ข้าเสียหน้ายิ่งนัก นี่นะเป็นเพียงแค่ขั้นแรกของแผนองค์ชายไม่จำเป็นต้องกังวลไป งั้นหรือแล้วเจ้าวางแผนไว้กี่แผนกันล่ะ ทั้งหมดสามแผนขอรับ แล้วสามแผนของเจ้าตั้งใจจะทำให้ข้าเสียหน้าหรือยังไงกัน หากว่าข้าทำให้คนของราชวงศ์เสียหน้าข้าก็คงจะเสียด้วยเช่นกัน อย่างแรกเลยนะเจ้ากำลังทำให้ข้าขัดแย้งกับเขาและคนอื่นๆจะคิดว่าเจ้าและราชวงศ์ฉินอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างนั้นหรือ นี่มันแผนแบบใดของเจ้ากัน ข้ากำลังคิดอยู่ว่าเป็นใครกัน นอกจากตระกูลขุนนางผู้ยิ่งใหญ่สี่ตระกูลและนิกายหลักในอาณาจักรฉิน ข้ายังนึกถึงใครไม่ได้อีก สำหรับพวกราชวงศ์โจวเขาต้องการความแข็งแกร่งการรวมศูนย์อำนาจ ความสามัคคีของผู้ปกครองและเสนาบดีนั้นจะต้องเป็นเงื่อนไขแรก ราชวงศ์โจวนั้นคือตัวอย่างที่ชัดเจน อำนาจของราชวงศ์โจวนั้นมีสูงส่งมากหากว่าราชวงศ์ฉินยังคงอยู่ในสภาพที่เป็นอยู่ของความขัดแย้งภายในแล้วก็ จะต้องจบลงด้วยการเสียท่าให้กับราชวงศ์โจวเป็นแน่ นี่เจ้าแกล้งทำให้ดูเหมือนว่าอำนาจสั่นคลอนแต่คิดจะรวมศูนย์อำนาจเอาไว้น่ะหรือ แผนที่สองของเจ้าน่ะ แล้วแผนที่สามล่ะ สี่ตระกูลใหญ่ไหนจะคนติดตามของพวกเขาจะให้จัดการหมดนั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซึ่งวิธีการที่สองของเราคือเราต้องจัดการพวกเขาและทำให้พวกเขาอ่อนกำลังลง และขั้นที่สามของเราคือต้องลงมืออย่างจริงจัง ในเวลาเดียวกันนั้น ขั้นตอนที่สามจะสามารถขจัดอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชวงศ์ไปได้ ตระกูลฉีนั้นพวกเขามีเหล่าลูกศิษย์มากมาย ก็ต้องยอมรับว่าในหมู่คนรุ่นใหม่พวกที่มีกำลังแข็งแกร่งก็ไม่ใช่พวกที่จะสามารถจัดการได้โดยง่ายก่อนหน้านี้ข้าได้ใช้นามขององค์ชายได้ส่งของขวัญไปให้กับตระกูลเสี่ยวในหมู่โจวและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนของแผนแรกด้วย ตอนนี้การสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์จะช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนินการตามแผนขั้นตอนที่สามสำหรับเราได้ ซื่อเทียนฮาวศิษย์ผู้เยาว์ของนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์ข้าคิดว่าองค์ชายก็น่าจะรู้จักที่มาของเขาแล้วเช่นกัน ตัวข้ารู้อยู่แล้วล่ะว่าเขาเป็นเด็กอัจฉริยะ เพราะว่าเขามีสายเลือดของตระกูลสื่ออยู่ ด้วยวัยเพียงแค่สิบปี เขากลับอยู่ในระดับแกนกลางได้ นับว่าเป็นเด็กที่หาตัวจับได้ยากยิ่งนัก เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะมากังวลหรอกนะ ก่อนหน้านี้องค์ชายก็คงไม่คิดว่าเสี่ยวเยี่ยนจะรับมือได้ยากขนาดนี้ใช่ไหม ข้าไม่รู้จริงๆว่าเจ้าแห่งนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์ทำได้เยี่ยงไรเราลูกศิษย์ของเขาช่างไม่ง่ายเลยจริงๆข้าได้ยินมาว่าผู้นำนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์ได้พาเสี่ยวเยี่ยนไปที่ยอดเขาซิงหยุนด้วยสัญญาสามปีแต่ว่าสื่อเทียนฮาวนั้นเขาไม่ยอมอยู่เฉยๆเลยติดตามพวกเขามาด้วยและนี่น่ะใช่หมากที่เจ้าได้คำนวณไว้ด้วยแล้วใช่ไหมหวูเซียงเพื่อดำเนินการแผนตามขั้นที่สามน่ะในบางทีสี่ตระกูลใหญ่ก็อาจจะทำให้นิกายปาฏิหาริย์สวรรค์ลำบากได้เช่นกันเฮ้อระหว่างอำนาจของพวกตระกูลใหญ่และนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์วูเซียงเจ้าตั้งใจที่จะทำลายผู้แข็งแกร่งและชดเชยผู้อ่อนแออย่างนั้นหรือถูกต้องแล้วล่ะองค์ชายการสูญเสียทั้งสองฝ่ายเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราราชวงศ์ฉิน ถ้าในเมื่อเจ้ามีแผนอยู่ในใจของเจ้าแล้วข้าก็จะรอฟังข่าวดีจากเจ้าก็แล้วกันแผนสามประการของเจ้าคงไม่ได้หมายถึงความแข็งแกร่งของนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์และพวกชนชั้นสูงด้วยใช่ไหมท่านผู้อาวุโสชิงโตท่านก็กล่าวเกินไป ลางสังหรณ์ใจแปลกๆ อืมรู้สึกยังน้อยเกินไปที่จะเอามากินแฮะ แล้วเจ้าตัวเล็กนั่นล่ะแม้ว่าพลังลมปราณมันยังไม่เพียงพอแต่เนื้อของมันก็นุ่มอร่อยนะท่านอาจารย์เคยกล่าวไว้ว่าในหนทางทั้งสี่สิบเก้าพวกเราควรปล่อยให้มีเหลือรอดชีวิตไปบ้างเพราะฉะนั้นเราควรปล่อยให้นกสองตัวนั้นเพศผู้ตัวและก็เพศเมียตัวเพื่อให้มันมีโอกาสได้ขยายพันธุ์ต่อไป บรรพบุรุษซีหยวนมาแล้วเราเรียกหนีแล้วเข้าไอ้พวกเด็กสองคนนี้เอาล่ะในตอนนี้พวกเราควรไปกันได้แล้วนิกายกระบี่จรัสแสงต้อนรับพวกเรามานานมากเกินไปแล้วหลังจากนี้หนึ่งเดือนข้าหวังว่าจะได้หารือกับท่านผู้นำนิกายหลินอีกครั้งที่ทางเข้าทะเลลกล้างข้าเองก็หวังไว้เช่นนั้นเหมือนกัน แค่เห็นก็อร่อยแล้วอ่ะไว้แบ่งท่านอาจารย์กินด้วยแล้วก็เก็บไว้ให้เหล่าศิษย์พี่บนหุบเขาได้ลองชิมด้วยเนอะแล้วนี่เจ้าคิดยังไงกับภรรยาตัวน้อยของเจ้ากันล่ะท่านอาจารย์ข้าอยากไปหาเจินเอ๋อ นี่คือจดหมายที่เจินเอ๋อฝากไว้ท่านอาจารย์ลองอ่านดูสินางมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาแต่นางนั้นก็อยู่กับเจ้ามาก่อนและตอนนี้นางคงกำลังมีปัญหาอยู่เจ้าควรไปหานางจริงๆเจ้าจะไปหานางอาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะแต่มีสามอย่างที่เจ้าจะต้องจำเอาไว้อย่างแรกเลยอย่าคิดใช้การประสานเพลิงที่แท้จริงของเจ้าง่ายๆเจ้าก็น่าจะรู้ว่านี่เป็นเคล็ดวิชาที่ยังไม่สมบูรณ์เพื่อป้องกันไม่ให้พลังวิญญาณของเจ้าหมดเจ้าคงจะต้องเร่งมือเพื่อบ่มเพาะพลังของเจ้าลูกศิษย์นั้นจะพยายามฝึกฝนอย่างหนักและจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเกียจคร้านอย่างแน่นอนอย่างที่สองการที่เจ้าจะไปหาเจินเอ๋อของเจ้านั้นการเดินทางในครั้งนี้อาจจะไม่ราบรื่นและอาจจะเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันมากมายหากว่าเกิดเรื่องแบบนั้นแล้วก็เจ้าจงจำเอาไว้ว่าอย่าได้ขัดแย้งกับครอบครัวของเจินเอ๋อเด็ดขาดจากจดหมายของเสี่ยวเจินเอ๋อที่ส่งถึงเจ้าภูมิหลังตระกูลของนางนั้นพิเศษมากอาจารย์จะไม่ห้ามเจ้าแต่อย่างใดแต่อยากให้เจ้าไต่ตองค่อยๆคิดก่อนตัดสินใจทำอะไรแน่นอนว่าถ้าเจ้าอยากจะโกรธจริงๆจงจำไว้ว่าเจ้านั้นเป็นลูกศิษย์ของใคร เจ้าเป็นคนของนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์ พวกเรานั้นจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ใคร และพวกเรานั้นจะไม่ยอมให้ใครมากดดันพวกเรา และนี่คือสิ่งทั้งสามที่อาจารย์อยากจะบอกเจ้า ถ้าหากว่าเจ้าเจอปัญหาจริงๆ เจ้าก็อย่าฝืนตัวเอง อาจารย์จะคอยเป็นกำลังใจให้เจ้าอยู่เสมอ เจ้าจงนำสิ่งนี้ไปด้วย และทำให้มันแตกออกเป็นเสียง อาจารย์ก็จะรู้ถึงการมีอยู่ของเจ้าได้ทันที วางใจได้เลยท่านอาจารย์ ข้าจะจดจำคำสอนของท่านอาจารย์เอาไว้ ไปเถอะเจ้าหนูไปเอาลูกสะใภ้กลับมานะ อาจารย์จะรอเจ้าอยู่เสมอ ท่านอาจารย์รอฟังข่าวดีจากข้าได้เลย ฮ่าฮ่าท่านพี่ท่านไปพาน้องสะใภ้กลับมาหาข้าด้วยนะ เจ้าเด็กบ้า พี่สะใภ้ต่างหากล่ะ พี่สะใภ้เขาชื่อว่าเจินเอ๋อเขาแก่กว่าเจ้าอีก ขอให้พี่ใหญ่พาสาวสวยกลับมาได้นะ ฝากศิษย์น้องหญิงช่วยดูแลท่านอาจารย์ด้วย ท่านอาจารย์ศิษย์ขอตัวก่อนล่ะ นี่ถ้าข้ามีลูกสะใภ้ข้าก็คงต้องเสียสินสอดทองมั่นตั้งมากมายเลยสินะ แต่ว่าเจ้าตัวเล็กน่าจะเหลือเวลาอีกตั้งนานอยู่ เสี่ยวปูเตี้ยนตอนนี้ก็อยู่ในระดับแกนกลางแล้ว แต่คนที่ชื่อว่าสี่เทียนยี่ ในตอนนี้เขาอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับแกนกลาง และอีกนิดเดียวเขาก็จะเข้าสู่ระดับวิญญาณ หากนับเวลาที่เขาอยู่ในถ้ำแห่งกาลเวลาสี่เทียนยี่อายุเพียง สิบสี่ หรือ สิบห้า ปีเท่านั้น แต่เขาสามารถที่จะอยู่ในระดับวิญญาณได้แล้ว หากว่าเทียบกับเสี่ยวปู่เตี้ยนของเราพรสวรรค์ของเขานั้นก็นับว่าโดดเด่นพอสมควร หากว่าทั้งสองรวมกันแล้วก็จะต้องเป็นน้ำอมฤตสีม่วงอย่างแน่นอน และจูอี้ก็ต้องไปสอบของราชวงศ์โจอีก แต่ว่าเขายังต้องไปป่ามือกับจูหงวูอีก สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดในตอนนี้คงเป็นเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กต้องเร่งพัฒนาฝีมือและเสริมความแข็งแกร่งของตัวเองให้มากกว่านี้ หยุดเพียงเท่านี้ก่อนพวกเจ้ารอจานก่อนนะ มีเก้าสนีวายุตะข่ายปกคลุมอย่างหนาแน่นไม่อาจทลายได้ หากว่าข้าจับมาได้เพียง หนึ่งถึงสอง จุดก็คงมีประโยชน์กับเสี่ยวปู่เตี้ยนมาก ใช้ลมปราณม่วงน่าจะช่วยได้แหละนะ โอ้ทำลายโลกใบเล็กได้โดยตรงมันช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ขั้นแรกก็ใช้บาเลียแห่งสวรรค์เพื่อแบ่งแยกมัน จากนั้นก็ถ่ายโอนไปยังโลกใบเล็ก แต่ว่าแค่วายุอย่างเดียวไม่พอหรอกนะ ใช้อัศนีช่วยน่าจะลดการสูญเสียได้มากขึ้น เพียงเท่านี้ก็นับว่าคุ้มค่ายิ่งนัก เจ้าเด็กโง่ในพื้นที่มิติอัศนีนั้นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะเคลื่อนไหวได้ง่ายๆหรอกนะ ข้าได้ป้องกันไม่ให้อัศนีหลุดไหลออกมา เจ้าจงใช้พลังของเจ้าควบคุมมันไว้ ท่านอาจารย์รีบปล่อยข้าเร็วเข้า ใช้แท่นวิญญาณเพื่อสร้างเขตคุ้มกันของเจ้าสิ อาจารย์ยังหวังว่าเจ้าจะสามารถทำมันได้นะ หากว่าเจ้าสามารถผ่านความทุกข์ยากนี้ไปได้ พลังของเจ้าจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยล่ะ ท่านอาจารย์นี่ท่านล้อข้าเล่นอย่างนั้นหรอ อาจารย์กำลังจับตาดูเจ้าอยู่นะ ครั้งหน้าที่แดนทะเลรกร้างโบราณเปิดขึ้นแล้วก็จะช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับนิกาย แต่ว่าในตอนนี้จะต้องให้เสี่ยวปูเตี้ยนเสริมความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้ก่อน ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ โอ้โห โอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับ ในตอนนี้ก็เรียกได้ว่ายาวกันสุดๆ เก้า นาทีกว่าได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ ในที่สุดก็วันจันทร์สักทีนะครับ ผมใกล้ละใกล้จะกลับมาละในอีก สี่ วันข้างหน้านะครับ ก็รอผมก่อนละกัน และจะกลับมาทำคลิปตามปกติในช่วงนี้ก็ขอบอกทุกคลิปเลยละกัน เพื่อย้ำสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ว่า ในช่วงนี้ผมไม่อยู่นะครับ เพราะงั้นก็แค่ทำคลิปพอมีลงนะครับ อาจจะสั้นบ้างยาวบ้างแล้วแต่วันนะครับ เพราะว่าต้องเร่งอัดคลิปล่วงหน้าให้ทุกคน ยังไงไว้เจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ